หน่วยที่ 2 การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นระเบียบวิธีทางสถิติในการหาค่าเพียงค่าเดียวที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุด ค่าที่หาได้นี้จะทำให้สามารถทราบถึงลักษณะของข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมมาได้ ค่าที่หาได้นี้จะเป็นค่ากลางๆ เรียกว่าค่ากลาง การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง สามารถทำได้หลายวิธี แต่ละวิธีอยู่กับลักษณะของข้อมูล และวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้เป็นสิ่งสำคัญ โดยการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง จะมีหน่วยเดียวกับข้อมูลที่ทำการวัด ซึ่งมีวิธีการหาได้หลายวิธี ดังหัวข้อต่อไปนี้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เป็นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางที่นิยมใช้กันมากที่สุด เหมาะกับข้อมูลที่มีการกระจายอย่างสม่ำเสมอ หรือค่าของข้อมูลที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ค่าเฉลี่ยเลขคณิต คำนวณได้จากการนำเอาค่าของข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมด สำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่คำนวณจากข้อมูลที่ได้จากตัวอย่าง ใช้สัญลักษณ์ x bar และค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่คำนวณจากข้อมูลที่ได้จากประชากร ใช้สัญลักษณ์มิว การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต สามารถหาได้ 2 วิธี 1. ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ หรือข้อมูลดิบ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาได้โดยนำเอาข้อมูลทุกค่ามารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด สามารถคำนวณได้จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซิกมา x คือผลบวกของข้อมูลทุกค่า n คือข้อมูลทั้งหมด 2. ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ สามารถคำนวณได้จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา fx ส่วนด้วย n เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต f คือความถี่ของข้อมูล x คือค่าของข้อมูลในกรณีแจกแจงความถี่ที่ไม่เป็นอันตภาคชั้น หรือจุดกึ่งกลางของอันตภาคชั้น ในกรณีการแจกแจงความถี่เป็นอันตภาคชั้น หาได้จากค่าสูงสุดอันตภาคชั้น บวกค่าต่ำสุดของอันตภาคชั้น ส่วนด้วย 2 n คือผลรวมความถี่ทั้งหมด หรือจำนวนข้อมูลทั้งหมด มัธยฐาน หมายถึง ค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น หรือค่าที่อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น เมื่อได้จัดเรียงค่าของข้อมูลจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุด หรือจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด ซึ่งค่านี้จะแบ่งข้อมูลชุดนั้นออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นจึงมีข้อมูลที่มากกว่าหรือน้อยกว่าค่ามัธยฐานอยู่ประมาณเท่าๆกัน ใช้สัญลักษณ์ MED หรือ MD แทนมัธยฐาน การหาค่ามัธยฐาน สามารถหาได้ 2 วิธี 1. การหามัธยฐานของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ 2. การหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ฐานนิยม คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงที่สุด หรือมีจำนวนซ้ำกันมากที่สุด ในข้อมูลชุดหนึ่งๆ อาจมีฐานนิยมเพียงค่าเดียว หรือมากกว่าหนึ่งค่า หรือไม่มีเลยก็ได้ ใช้สัญลักษณ์ MO แทนฐานนิยม การหาฐานนิยม สามารถทำได้ดังนี้ 1. ฐานนิยมของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ พิจารณาค่าของข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุด คือฐานนิยม และ 2. ฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ค่าเฉลี่ยเรขาคณิต คือค่าที่ได้จากการหารากที่ n ของผลคูณของข้อมูล n จำนวน ใช้สัญลักษณ์ g.m แทนค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ค่าเฉลี่ยฮาร์มอนิก คืออัตราส่วนระหว่างจำนวนข้อมูลทั้งหมดกับผลรวมส่วนกลับของข้อมูลแต่ละตัว เช่น ระยะเวลาต่อเวลา ช่วงเวลาเท่ากัน ระยะสมดต่อโหล เป็นต้น ใช้สัญลักษณ์ h.m แทนค่าเฉลี่ยฮาร์มอนิก ค่ากึ่งกลางพิสัย คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่มีค่าสูงสุด และค่าต่ำสุด ใช้สัญลักษณ์ m.r แทนค่ากึ่งกลางพิสัย ซึ่งมีการหา 2 วิธี คือ 1. การหาค่ากึ่งกลางพิสัยของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ และ 2. การหาค่ากึ่งกลางพิสัยของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ บทสรุป การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางของข้อมูล 1. ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เป็นค่าคงที่ได้จากการนำเอาข้อมูลทั้งหมดรวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด 2. มัธยฐาน คือค่าที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางของข้อมูลที่เรียงลำดับ ซึ่งค่านี้จะแบ่งจำนวนข้อมูล หรือความถี่ของข้อมูลชุดนั้นออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน 3. ฐานนิยม คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงที่สุดของข้อมูลชุดนั้น 4. ค่าเฉลี่ยเรขาคณิต คือค่าที่ได้จากการหารากที่ n ของผลคูณของข้อมูลจำนวน n 5. ค่าเฉลี่ยฮาร์มอนิก คือ อัตราส่วนระหว่างจำนวนข้อมูลทั้งหมดกับผลรวมส่วนกลับของข้อมูลแต่ละตัว 6. ค่ากึ่งกลางพิสัย คือค่าเฉลี่ยของค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดของข้อมูล